สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist Diary พบกับเรื่องราวเรื่องเล่าของชาว Minimalist ในรอบสัปดาห์นี้นะคะทุกท่านจะอยู่กันกับ Podcaster น้องหมีเช่นเคยนะคะไม่อ้อมค้อมเลยนะคะสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวจาก2ประเทศเรื่องที่1นะคะก็ไปพบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะเรื่องจริงผ่านจอนะคะแล้วก็เรื่องที่2และ3เป็นเรื่องราวจากประเทศออสเตรเลียนะคะเป็นเรื่องราวแห่งความประทับใจแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่า ฟังแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างไรหรือถ้าไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะสมมติว่าคิดว่าโอ๊ย เราคงไม่น่าแหละแต่ไปดูว่าเอ้ยลูกหลานเรานะคะหรือว่าคนเจเนอเรชันถัดไปลองมาฟังตอนนี้กันดูว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนแปลงหรือเราจะเปลี่ยน mindset ของเราอย่างไรนะอันนี้ไม่ใช่เป็นโค้ชในการดำเนินชีวิตนะคะแต่มันคือเรื่องจริงที่เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าโหคนเราเนี่ยการที่เรามี choice นะคะมีการใส่เขาเรียกว่าตัวเลือกในชีวิตไปเนี่ยนะคะด้วยการตัดสินใจเนี่ยมันอาจจะพลิกชะตาชีวิตเราไปเลยก็ได้นะคะคนแรกต้องบอกว่าในรอบสัปดาห์นี้มีคนหนึ่งถ้าใครอยู่ในวงการเล่นหุ้นไม่ได้ยินชื่อเขาไม่ได้นะคะนั่นก็คือแหมเดี๋ยวนี้นะพอใครแบบว่าเก่งหรือด้านไหนเขาจะเรียกกันเซียนใช่ไหมที่ผ่านมาเราอาจจะได้ยินชื่อเซียนมี่นะคะ ทีเนี้ยล่าสุดเราได้ยินชื่อว่าเซียนหงนะหรือว่าคุณสถาพรงามเรืองพงศ์ กลายว่าพอปิดนะคะแล้วเปิดเผยบัญชีนะคือปิดตัวเลขทั้งหลายแล้วเปิดเผยบัญชีว่าเฮ้ยใครกันนะที่ถือหุ้น PTTOR นะที่มีตัวย่อว่า OR เนี่ย ติดท็อปอันดับปรากฏว่าชื่อที่ขึ้นมาอันดับ2ซึ่งต้องบอกว่า เป็นอันดับที่ใหญ่มากนะคะ คือคุณสถาพรงามเรืองพงษ์นั่นแหละกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ2ของหุ้น OR นะตัวย่อ แล้วคนก็เลยไปดูนะคะไปตามดูไปเลยสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆถ้าไปดูชื่อผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยไม่ได้มีแต่สถาพรงามเรืองพงษ์นะก็มีอีกท่านหนึ่งเดาว่าเป็นคุณแม่นามสกุลงามเรืองพงษ์เหมือนกันติดอยู่เหมือนกันนะคะเป็นระดับท็อปของผู้ถือหุ้นของ OR ทีนี้คำตอบก็คือว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเฉพาะชื่อที่เราเห็นแล้วตามได้เนี่ยคือมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยหมื่นกว่าล้านบาท ชีวิตนี้ได้เห็นแล้วนะคะคนที่อายุยังไม่เยอะมากแล้วสามารถทำกำไรหุ้นสามารถขยายพอร์ตเป็นหลักหมื่นล้านบาทได้ชั่วชีวิตนี้เห็นแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคุณฮงเนี่ย คือส่วนตัวเนี่ยนะคะเราอายุเท่ากัน เรียนเข้าปีหนึ่งพร้อมกันนะคนละมหาวิทยาลัยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว คุณฮงบอกว่าเขาเล่นหุ้นตั้งแต่ปีหนึ่งนะเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เราปีหนึ่งเนี่ยจำได้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรทำกิจกรรม เริ่มมาสนใจหุ้นเนี่ย แอคอาร์ตนะเริ่มสักปี2แต่ฮงเนี่ยเริ่มลงทุนแล้วนะนี่จะบอกไทม์ไลน์ตัวเองเทียบกัน ปรากฏว่าสักผ่านมาสักไม่นานนะคะคงก็เหมือนได้ถูกเชิญไปบรรยายตามที่ต่างๆส่วนตัวเป็นคนที่เห็นเขาตั้งแต่หุ้นเนี่ยหลัก10ล้าน ก็ได้รับเชิญไปบรรยายแล้วรู้สึกว่าโหยังคุยกันกับรุ่นพี่ที่ชวนกันไปฟังว่าเฮ้ยคนนี้เก่งอะ แล้วจะมีวิธีคิดมีคนถามเขาเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะถ้าไม่ลงทุนในหุ้นรายตัวไปลงทุนในกองทุนรวมไหม เขาตอบดีมากณวันนั้นเขายังเป็นคือโอเคอายุนี่เกิน18แน่นอนแต่ว่าณวันนั้นเขายังเป็นเหมือนกับอยู่ในรุ่นที่เรียกว่าเยาวชนน่ะเขาตอบว่าเอ๊ะ ทำไมเราถึงจะเอาเงินของเราเนี่ยไปให้กับคนที่เราไม่รู้จักแล้วไปลงทุนให้เราอะทำไมเราไม่เลือกที่จะลงทุนเองนะคือคำตอบวันนั้นเขาเฉียบกว่านี้มากนะเราก็ฟังแบบโอ้โหแบบเจ๋งมากเลยแล้วเรื่องราวก็ผ่านไปค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีหลายคนที่คือหุ้นมันหลังจากปี 2008 ปุ๊บมาเนี่ยนะมันก็ตกจนสุดแล้วไงมันก็อยู่ในช่วงขาขึ้นโหดังนั้นทุกคนก็จะได้ยินชื่อแบบหลายชื่อมากนะคนที่สมัยนั้นก็มีคนที่แบบต้องเรียกได้ว่า ดังมากๆกว่าคุณฮงอันนี้พูดตามตรงคือส่วนตัวแล้วกันเนาะอย่างคุณสันติสิงห์วังชา คือจากอดีตพนักงานเนาะสมัยนั้นทำงานอยู่ที่ปูนซีเมนต์ ลาออกเลยนะคะก็คือเล่นหุ้นจนได้แบบเป็นหลักโอ้โหหลายร้อยล้านอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเก่งจังนะเพราะวันนั้นคุณฮงเนี่ยหลัก10ล้านใช่ไหมคะ ปรากฏล่าสุด asset หมื่นกว่าล้านนี่คือหมื่นกว่าล้านเท่าที่เรารู้ด้วยเพราะว่าทุกท่านก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเวลาขึ้นบัญชีเนี่ยเหมือนกับผู้ที่มีหุ้นอยู่ในมือเนี่ยมากที่สุดเป็นมูลค่ามากที่สุดเดี๋ยวนี้คุณเข้าไปดูได้ในแอปพลิเคชันอย่าง Stock Radar อะไรเงี้ยคือไปดูได้โหเลยยังเห็นแบบอันดับ 1,000 อันดับ 2,000 เนี่ยมีหุ้นอยู่ในมือเท่าไหร่แต่นั่นคือหุ้นที่ตามได้นะคะ คือมันโปร่งใสโปร่งใสต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าตามได้หมายความว่าเราจะรู้ว่าคนนี้ถือหุ้นเท่าไหร่ต่อเมื่อนะคะชื่อทุกท่านเนี่ยไปติดอยู่ในบัญชีเหมือนผู้ถือหุ้นรายใหญ่แล้วเขาก็จะคำนวณอยู่ตรงนั้นแหละดังนั้นมันก็จะมีหุ้นที่เราถือแบบยิบยิบย่อยๆ 20,000 บาทบ้าง 400,000 บ้างแต่เราไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่ยังไม่รู้อีกนะนั้นหมื่นล้านเนี่ยมันอาจจะเป็น 15,000 ล้านก็ได้นี่ไม่ได้พูดเล่นนะคะ เรารู้สึกว่าโหแบบเฮ้ยเขาเก่งมากเก่งมากจริงแล้วที่สำคัญคุณฮงปัจจุบันอายุ35ปีเท่านั้นนะคะ เล่นหุ้นตั้งแต่ 2547 ลงทุนเนาะผ่านมาตอนนี้นะคะยังไม่ถึง20ปีแต่เราก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ย กฎแห่งการลงทุนลงแรงลงกายใจอย่างหนักนะไปกับการที่รู้ว่าชอบอะไรและทำอะไรคือที่บ้านของคุณฮงเนี่ยทำธุรกิจนะคะเข้าใจว่าก็ชีวิตก็มีทั้งขึ้นและลง อย่างที่บ้านก็บอกว่าโอ้ทำธุรกิจนี่เหนื่อยมากที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เข้าใจว่าจะขายเหมือนกับพวกต้นไม้นะหรือดอกมะลิอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแปลว่าจริงๆต้นทุนเนี่ย มีให้คุณฮงจริงแต่ว่าไม่ได้เยอะแบบโอ้เป็นร้อยล้านไม่ได้เติมให้ขนาดนั้นอันนี้คือแบบ man made อะจริงๆนะ self made โอ้เราจะเรียกว่า millionaire ไม่ได้นะ self made โอ้เขาเรียกว่าอะไรดีอะมากกว่า billionaire อีกนะคะทีนี้ก็ต้องบอกว่าอ่ะเรื่องราวเหล่านี้พอเราฟังแล้วเราได้ข้อคิดเลยนะเหมือนฮงก็จะเขียนหนังสือขายด้วยนะคะในสมัยก่อนเนี่ยก็ไปอ่านไปตามอ่านเหมือนกันไปซื้อเลยแหละ ก็บอกว่าเนี่ยมีเพื่อนก็มาขอคำแนะนำเพราะว่าเล่นหุ้นเล่นอะไรลงทุนแล้วได้กำไร เขาบอกว่าให้ไปศึกษาความรู้เหมือนเพื่อนก็คงจะไปตื้อว่าแบบขอชื่อหุ้นเลยนะคะคุณฮงก็เขียนว่าอ้าวประมาณนี้นะขอแปลแต่ไม่แน่ใจว่าใช้ภาษานี้หรือเปล่าแต่เข้าใจว่าไหมอ้าวแบบไอ้เวนเอ๋ยอะไรเงี้ย เรื่องแบบนี้มันต้องไปศึกษาความรู้ไม่ใช่เหมือนกับลักษณะที่สอนเราวันนั้นก็คือไม่ใช่ไปลอกเขาอย่างเดียวนะคะดังนั้นใครต่อใครก็จะพูดเหมือนกันว่าถ้าเล่นหุ้นอย่าลอกเซียนเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเข้าที่ราคากี่บาทที่สำคัญไม่รู้ว่าออกเนี่ยขายออกราคาที่กี่บาท ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ประทับใจรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เขา สู้มาทุกวันเนี่ยนะอย่าเรียกว่าถึงขั้นสู้เลยแต่ว่า นั่งทำการบ้านจริงๆอ่ะไป off day นะคะหลายคนอาจจะไม่ว่างเพราะทำงานประจำแต่ว่าคุณฮงก็เดินทางไปเหมือนมันจะมี off day เนาะที่แบบว่า ไปดูที่โรงงานได้พาไปทัวร์แล้วก็มานั่งเล่าถึงธุรกิจนะหรือวันประชุมผู้ถือหุ้นส่วนตัวเนี่ยเคยลองเข้าไปฟังปรากฏว่าจริงๆวันประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยมันน่าสนใจนะหลายคนมาเพื่อไม่ได้อยากฟังจริงๆอ่ะมาเพื่อเอาของรางวัล <laughs> ของฝากนะอย่างเช่นแบบสมมติคุณซื้อหุ้นแบบ ปลาทูน่าสักอย่างก็จะได้เป็นกระป๋องกลับหรือว่าคุณมาซื้อหุ้นนู่นนี่นั่นเนี่ยบางทีได้คูปองบางทีได้อาหารบางครั้งนะคะผู้ถือหุ้นเองเนี่ยคุณไปเข้าดูพันทิปคือส่วนตัวเห็นภาพนั้นจริง แย่งกันแบบหยิบอาหารแบบฟึบๆเร็วมากเลยก็มีแล้วคนที่อยู่ฟังจริงอะ จองห้องประชุมไปเถอะใหญ่ๆบางที่โหลงเหลงแล้วคำถามเวลาถามนะมันไม่ได้ถามในลักษณะที่แบบเพื่อช่วยกันสร้างสรรค์นะอันนี้บอกตรงนะเหมือนเขาก็อธิบายว่าเอ้ยหุ้นเนี้ยเราจะเหมือนกับบริษัทเราพัฒนายังไงก็มีคนบอกว่าเอ้ยทำไมโรงงานไม่ทำอย่างนี้เนี่ยโรงงานผมคือเหมือนจะเป็นข้อคอมเมนต์ที่ดีนะแต่พอฟังแล้วก็แบบเฮ้ออะไรเงี้ย มันก็มีนะคะแต่ว่าจะมีสักกี่คนคำตอบพูดอย่างนี้นะมีสักกี่คนที่ตั้งใจไปอะไรแบบนี้แล้วก็ค้นหาจริงๆคุณฮงเคยพูดอันนึงซึ่งเราชอบมากบอกว่า เวลาดูเนี่ยนะคะอันนึงก็คือดูเรื่องจริยธรรมของผู้บริหารโดยเฉพาะผู้บริหารสูงสุดนะอย่าง CEO คุณฮงเองอาจจะไม่ได้อินกับคนอย่างอีลอน มัสก์ซึ่งหลายคนชอบเพราะเขาบอกว่า คือด้วยจริยธรรมส่วนตัวหรือด้วยวิธีการมองการใช้คำพูดการอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาไม่อินเมื่อเทียบกับวอร์เรน บัฟเฟตต์นะก็อันนี้ก็เป็นสายคุณฮงเลยแล้วกันเนาะคือเล่นหุ้นก็ชอบคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์แต่เอาจริงๆคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยหนึ่งอยู่อย่างสมถะมัธยัสถ์สองไม่เคยมีข่าวเสียนะคะ คุณลุงไม่เคยมีข่าวเสียนะคุณปู่ไม่เคยมีข่าวเสียนะนี่ก็เป็นเรื่องราวประทับใจเรื่องที่หนึ่งนะคือ มันเป็นเรื่องของ hard work จริงๆมัน โอเค ดวงมีไหมคงมีแหละนะเพราะว่าไม่งั้นทุกคนที่แบบ hard work แบบนี้อาจจะรวยเท่านี้ไปหมดแล้วนะแต่ว่าส่วนหนึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ได้เกิดจากการที่หมื่นล้านได้มาอย่างง่ายดายนะคะอดทนกว่าจะเห็นผลถึงแม้จะเป็น10 ปีนะคะมันจะเรียกว่า10 ปีด้วยเป็น10กว่าปีแต่มันเห็นผลจริงๆทุกท่านนะคะทีนี้มาอีก2คน ไปที่ประเทศออสเตรเลียนะล่าสุดคือไปดูแบบว่ารายการ Shark Tank อันนึงแล้วก็ไปดูพวก YouTube นะคะช่วงนี้เวลาว่างไม่ค่อยเยอะแต่ก็แบบไปดู ปรากฏเขาก็เล่าถึง millionaire นะคะเหมือน young millionaire เป็น showcase ของออสเตรเลีย เราก็ไปสะดุดตาเด็กคนหนึ่งนะชื่อว่าแจ็คบลูมฟิลด์นะคะเขาก็นี่ในเว็บไซต์นะคะ bosshunting.com เนี่ยบอกว่าแจ็คบลูมฟิลด์เป็น Australia most mysterious teenage millionaire นะคะเขาบอกแจ็คเนี่ยโหวันที่เขาถ่ายสารคดีเล็กๆกันนะเป็นสกู๊ปข่าวเนี่ยแจ็คก็เดินทางขึ้นรถขับรถ BM ออกไปเราก็นึกว่าเอ้ยไปบริษัทไปอะไรปรากฏว่าเขาบอกไปจอดหน้าโรงเรียน แจ็คเนี่ยเป็นคน passion มากพ่อเขาให้ดูวิดีโอคลิปวิดีโอของแจ็คสมัยเด็กๆก็แบบทำท่าแบบ acting ตอนตัวเองเป็นเด็กว่าแบบเนี่ยพูดถึงเรื่องธุรกิจพ่อก็จะแบบหัวเราะคิกคักในวิดีโอคือก็เขาพูดเหมือนว่าย้อนไปแล้วขำนะแต่วันหนึ่งเด็กคนนี้กลายเป็นนักธุรกิจจริงๆนะแจ็คเนี่ยตอนที่เราดูเนี่ยเขามีเว็บไซต์นะ5เว็บไซต์แล้วก็ขายสินค้าคือจริงๆงานของเขาเนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขาเป็นเจ้าของบริษัทที่เป็นพ่อค้าคนกลางอะค่ะคือเราก็นึกเหมือนกันว่าถ้าในสภาวะแห่ง Shopee Lazada ในประเทศไทยแจ็คจะสามารถเกิดขึ้นได้ไหมแต่เราเชื่อว่าคนที่มี entrepreneur spirit เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ไม่ว่ามันจะลำบากยากเย็นแค่ไหนนะแจ็คก็ขายบอกว่าบางที gadget จากเกาหลีใต้เขาก็สั่งซื้อนะคะของจากประเทศนั้นประเทศที่มันน่าสนใจคือแต่ละเว็บเนี่ยมันก็ขายสินค้าที่แตกต่างกันออกไปแล้วเหมือนพิธีกรก็ถามว่าเอ้ยรายได้เป็นยังไงบ้างเพราะเขาก็ยังอยู่ในวัยเรียนอะพอแจ็คบอกก็คงไม่บอกหรอกว่ารายได้เท่าไหร่แต่ว่าโอเคมันก็หลักล้านเขาบอกเดี๋ยวนะหลักล้านนี่ต่อปีแจ็คก็บอกอ้าวใช่หลักล้านเนี่ยต่อปีนะคะทีนี้แจ็คก็พูดมาสิ่งหนึ่งน่าสนใจบอกว่าเวลาเขาไปพูดเนี่ยว่าเฮ้ยเขาอยากเป็นนักธุรกิจเนี่ยเขาจะทำธุรกิจ ในขณะที่เขายังเป็นเด็กเนี่ยนะเป็นเยาวชนเขาบอกมันไม่มีใครบอกหรอกว่าเขาสามารถทำได้ไปพูดที่โรงเรียนอ๋อครูก็บอกว่าโอ้แบบเฮ้ยมันเพ้อฝันน่ะเรียนหนังสือแล้วเด็กเหล่านี้พูดเหมือนกันหมดนะคือแบบโอ๊ยไม่ชอบเรียนหนังสือคืออยากให้มันจบๆไปเพราะเขาบอกว่าหลายคนก็พูดนะว่า มันก็ใช้ได้เป็นบางวิชาแต่หลายวิชามีคนก็บ่นว่า วิชาหนึ่งยกตัวอย่างเช่นนะวิชาการเป็นผู้ประกอบการเขาบอกมันไม่ practical เลยสอนมาเนี่ยในชีวิตจริงเพราะคนเหล่านี้เป็นผู้ประกอบการแล้วมันใช้ไม่ได้แต่สิ่งสำคัญที่แจ็คพยายามจะสื่อสารแบบแจ็คบูมคือว่าเฮ้ยเนี่ย มันไม่มีใครที่สนับสนุนยกเว้นพ่อแม่นะคะแต่ว่าคนถ้าไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมโรงเรียนน่ะโหแบบ I want to be millionaire I want to be คนก็จะแบบเหมือนขำมาเห็นเป็นโจ๊กอะแล้วก็ไม่ได้ take it seriously นะคะแต่ว่าเขาก็เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลจะทำอะไรก็ทำให้มันตั้งใจเถอะนะก็เป็นเคสที่หนึ่งที่เราเห็นว่าเอ้ยเขาก็ไม่ได้มีการประดิษฐ์อะไรใหม่นี่เขาก็ดูของซื้อของซื้อมาขายไปละค่ะแต่เขาบอกเขาก็ดูเทรนด์ เขาก็ดูว่าเอ้ยแสดงว่าของที่เขาซื้อเนี่ยมันก็มีการผลัดเปลี่ยนตลอดสมมติวันนี้มันตกเทรนด์เขาก็อาจจะไม่ได้สั่งเพิ่มเข้ามานะคะก็เป็นรายที่หนึ่งนะคะอีกรายนึงอันนี้เราก็ประทับใจมากเขาบอกคนนี้ตั้งแต่เด็กเนี่ยมี passion เรื่องอาหารนะคะ เป็นปัจจุบันเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทที่ชื่อว่า Bistro นะ Bistro เนี่ย Morgan นะเพราะว่าชื่อเขาคือ Morgan Hipworth นะคะ Bistro Morgan เนี่ยเป็น เหมือนตอนนี้ ขยายใหญ่แล้วนะขายโดนัทนะคะเราก็บอกเอ้าแล้วยังไงเหรอนะขายโดนัทแล้วยังไงต่อปรากฏว่าเด็กคนนี้ขายโดนัทมาตั้งแต่อายุ10กว่าขวบแล้วก็รู้ตัวเองแต่ประมาณ 7-8 ขวบว่าเฮ้ยโตขึ้นอ่ะเรามี passion เรื่องอะไรแล้วอยากจะเป็นอะไรนะคะ รู้จักกับ Morgan Hipworth เนี่ยนะคะหรือว่าเจ้าของร้านโดนัทที่ว่าเนี่ย ผ่านการไปแข่งขันใน Shark Tank นะคะ เขาก็เล่าว่าเฮ้ยปีนึงเนี่ยมันเริ่มยังไงคือตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาก็ไปตั้งบูธแล้วนะขายโดนัทคือเขามี passion อะ ขายไปขายมาขายไปขายมาในที่สุดเขาพ่อเขาบอกไม่น่าเชื่อเด็กคนนี้มันก็ขายตามเหมือน store เล็กๆอะไรเงี้ยสักพักไปเช่าพื้นที่ใน High Street ซึ่งมันก็มีราคาแพงนะก็ไปเช่าเป็นล็อกจริงๆเนี่ยเพื่อที่จะขายโดนัทเขาบอกว่าวันที่เปิดร้านเนี่ย เขาก็มีความกังวล นะคะเขามีความกังวลมากว่า เนี่ยเขาของเขาจะขายได้ไหมวันที่เขาเปิดร้านนะคะคือเรื่องเขาก็เริ่มจากการเปิด store นะคะถัดไปก็คือเริ่มแบบเหมือนส่งโดนัทเนี่ยเป็น supply ให้กับร้านเบเกอรี่ร้านอาหารร้านอะไรต่างๆเนี่ยส่งไปส่งไปประมาณเนี่ยระหว่าง10กว่าล้าน15ล้าน20ล้านส่งไปคือแล้วสุดท้ายก็มาเปิดของตัวเองใช่ไหม มีความกังวลว่าคนจะไม่มาสุดท้ายคนก็โอ้โหแห่ๆเรียกว่าต่อคิวนะแล้วเรื่องราวของเขาเนี่ยเนื่องจากเป็นเยาวชนนะทุกท่านแล้วก็ทำธุรกิจ คนก็เลยเหมือนกับสนใจให้ความสนใจมากนะคะแล้วก็เหมือนมีแฟนคลับด้วยเยอะแยะ แจ็คก็เล่าว่าตอนแรกที่เขาเปิดไอ้ Pop Up Store เนี่ยนะคะ วันไม่กี่วันอะ 7-8 วันนะคะ8วันเท่านั้นที่เปิด Pop Up Store คือคุณคิดว่าเราจะขายโดนัทได้กี่ชิ้นกันถ้าเราไปยืนตามพื้นที่ต่างๆนะส่วนตัวอย่างเก่งก็หลักพันปรากฏว่าเขาขายได้มากกว่า 10,000 ชิ้นนะคะของโดนัทเนี่ยภายใน8วัน กระบวนการนี้มันทำให้เขาเห็นว่าเอ้ยพอร้าน Pop Up เขาประสบความสำเร็จถ้างั้นเราต้องเปิดร้านจริงๆนะแล้วร้านเขาก็เจ๋งมากก็จะมีรูปภาพรูปวาดแบบ cool ๆนะคะ Bistro Morgan ซึ่งวันที่เขาไป Shark Tank เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยปีหนึ่งเขาขายได้ประมาณ 500,000 เหรียญแล้วทุกคนก็ว้าวนะคะอย่าลืมว่าเขาอายุประมาณสักบวกลบ20ปีเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ทำธุรกิจมาตั้งเนิ่นนานด้วยก็แปลว่ามีประสบการณ์พอสมควร ขอแบบเหมือนกับหุ้นให้ซื้อหุ้นนะบอก Shark ทั้งหลายให้ซื้อหุ้น 20% นะคะที่ 200,000 เหรียญนะคะเขาจะเป็นเหรียญออสเตรเลียนนะคะ AUD ซึ่งก็23บาทประมาณ 23-24 บาทไทยนะคะก็ไม่แพงนะปรากฏว่าโอ้โห Shark Tank นี่เคี่ยวเยี่ยงปลาฉลามจริงๆไม่มีใครยอมนะมีคนแบบเหมือนลดราคาให้แล้วคนนึงบอกเอาที่หุ้นขอหุ้นเป็น 30% ไม่เอา20อีกคนตอนแรก 42% แล้วก็ลดลงมาคนก็แบบโอ้โหเคี่ยวจังเธอก็ลดลงมาเหลือ 33% เขาก็บอกว่า20ไม่ได้หรออะไรเงี้ยนะคือเขามีการ ก็ยังเป็นเยาวชนเนาะก็ปรึกษาพ่อแม่อะไรเงี้ยสุดท้ายคือไม่มีใครยอมลดให้เขาขนาดนั้นแล้วเขาก็แบบ ก็มีแต่คนชมนะว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เจ๋งถ้าเป็นเราเราอาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็ให้ shark เขมือบเราให้แบบว่า30% ก็ได้ถือหุ้น สุดท้ายไม่ค่ะก็เหมือนกับ ก็คือไม่ประสบความสำเร็จในรายการแต่ว่ามันชนะใจคนที่แบบโหเด็กคนนึงทุกท่าน เด็กคนนึงที่จะแบบเปิด store เปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มอร์แกนเนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนบอกว่า วิชาเรียนอย่างพวก entrepreneurship ทั้งหลายเนี่ย สอนการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันไม่ได้ผลเพราะมันไม่ตรงกับความเป็นจริงนะเขาบอกแล้วคือเหมือนก็มีคนถามว่าวิชาไหนได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์เขาก็ถามไปทีละอันเขาบอกว่าเลขล่ะคณิตศาสตร์เขาบอกได้ประโยชน์บ้างscience ล่ะวิทยาศาสตร์คือเราก็นึกนะจะเรียนรู้เพื่อผสมขนมอะไรอย่างนี้ไหมบอกโหไม่เลยแล้วประวัติศาสตร์โอ้ไม่ <laughs> สรุปว่ามีเพียงไม่กี่วิชาเท่านั้นอะที่เขามองนะที่มอร์แกนมองว่าเฮ้ย มันคุ้มค่าแก่การเรียนดังนั้นตอบไปในลักษณะเดียวกันเลยแจ็คบลูมฟิลด์เอยนะคะเจ้าของ Bistro Morgan เอยมอร์แกนฮิปเวิร์ดเนี่ย เหมือนรู้สึกอยากเรียนให้มันจบๆไปนะคือเราแอบเดาว่าอาจจะไม่เรียนต่อมหาวิทยาลัยเพราะว่า too busy อ่ะแล้วจริงๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ทำเงินอย่างคนนึงได้ 500,000 เหรียญต่อปีคนนึงขายของได้หลักล้านเหรียญออสเตรเลียนต่อปีเนี่ยเราว่ากำไรเนี่ยมันน่าจะมากพอแล้วกับการที่ ไม่แน่ใจว่าหลายคนต้องตั้งคำถามว่าเรียนมหาวิทยาลัยไปทำไมในเมื่อวิชาชีวิตของเขาในปัจจุบันเนี่ยเขาทำแล้วสามารถทำให้ตัวเขาอยู่เองได้ คุณพ่อคุณแม่ของแจ็คบลูมฟิลด์บอกว่าหลายคนบอกว่า เขาได้มาจากพ่อแม่หรือเปล่าหรือว่าพ่อแม่ก็ช่วยเหลือสิเขาบอกไม่เลย แต่โอเคเด็กๆเนี่ยแจ็คก็โตมากับ tennis court ซึ่งพ่อแม่เขาเป็นเจ้าของนะเหมือนกับให้เช่าสนามเทนนิสอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นในการทำธุรกิจแต่ลูกก็ไม่ทำธุรกิจแบบนั้นเนาะอาจจะเห็นเทคนิคบางอย่างนะเชิง technicality แต่ว่าสุดท้ายแล้วเด็กทำเองหมดนะก็เลยบอกโอ้โหแล้วเวลาฟังคนเหล่านี้เขาบอกโอ้โหแบบเขาก็จะพูดในเชิงบวกเฮ้ยอนาคตเนี่ย opportunities มันมากมายนะคะอย่าหยุดแล้วก็คนอื่นนะมันก็คงบอกว่าเราทำไม่ได้นะยิ่งมอร์แกนก็พูดมอร์แกนฮิปสวดก็บอกโอ้ยครูก็บอกว่าเฮ้ย you can't do it ทำไม่ได้หรอกมาเรียนหนังสือเรียนให้มันจบเขาบอกอ้าวแต่ถ้าเขาเชื่อครูล่ะชีวิตก็คงไม่ได้มาขนาดนี้นะแล้วปัจจุบันเราก็แอบเห็นว่านอกจากโดนัทก็จริงๆมันก็เป็นอาจจะเป็นร้านโดนัททั่วไปนะก็มีขายของหลายอย่าง มีทั้งมิลเชคนะคะมีทั้งน้ำดื่มนะโอ้แล้วก็รสโดนัทนี่น่าสนใจนะมีหลายหลายรสชาติเลยแหละที่แบบน่ากินนะคะคือบางอันเขาก็ตั้งชื่อรสชาติเป็นแบบเหมือนรสพรอมอะไรเงี้ยเหมือนรสนู่นรสนี่ซึ่งเราแบบโหแต่ว่าโดนัทของเขาในประทานโทษถ้าใครจะไปทานเนี่ยต้องดูแคลอรี่นิดนึงนะคะว่าแบบค่อนข้างดูทรงแล้วหวานมากนะคะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะก็วันนี้เลยเอาคน3คนนะคนหนึ่งอายุ35นะคะแล้วก็อีก2คนเนี่ยอยู่ในวัยประมาณสัก20ปีนะคะมาเล่าให้ทุกท่านฟังไม่แน่ใจว่ามันคือแรงบันดาลใจไม่แน่ใจว่ามันคือแรงผลักดันหลายคนอายุเกินนี้ไปแล้วนะเป็นผู้ฟังเราอยู่เนี่ย เราคิดว่ามันไม่ใช่แค่เราสามารถเรียนรู้จากผู้ใหญ่ได้อีกต่อไปเนาะเราเรียนรู้ได้จากคนที่อายุน้อยกว่าเรา คือส่วนตัวเนี่ย ตอนนี้รู้สึกชอบมากกับการเรียนกับคนที่อายุน้อยกว่า คือนี่น่าจะบอกเป็นครั้งที่2หรือ3ในหลายรายการที่เราจัดในเครือของ Infinity Podcast นะคะ คือโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก แล้วเราเชื่อว่าคนที่ปรับตัวเร็วเท่านั้นนะคะที่จะอยู่รอดวงเล็บอยู่รอดแบบรอดตายนะคะเราอาจจะรอดวันนี้ <laughs> บอก ใครที่มีงานประจำใครที่มีงานยกตัวอย่างเช่น เคยคิดนะว่าเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยน่าจะรอดแต่ไม่นะคะโลกเรามันไม่มีอะไรแน่นอนอีกแล้วทุกท่าน และสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณมี skill อะไรที่จะ อยู่ต่อไป และคุณพร้อมที่จะรับกับการพัฒนาให้เราแบบมี skill มากขึ้นอีกไหมนะคะในอนาคต วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้กับรายการ The Minimalist Diary นะก็ขอบคุณมากเลยทุกท่าน แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะสัปดาห์นี้ใครสนใจนะอยู่ออสเตรเลียไปกินได้นะคะร้านนี้ Morgan Bistro Bistro Morgan นะแหมพูดจนจบพูดชื่อผิดกันได้นะแล้วก็หรือจะไปค้นหาคำว่า Jack Bloomfield ก็ได้นะ Bloomfield นะ แล้วก็อย่างคุณฮงสถาพรคิดว่าน่าจะได้ยิน เยอะมากแล้วนะสัปดาห์ที่ผ่านมานี้โอ้โหแบบสื่อลงข่าวเยอะมาก แต่ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยคิดได้ว่าส่วนตัวนะคือแรงบันดาลใจของเราจริงๆนะสำหรับนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในรอบสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ